ค่ะสวัสดีค่ะ วันนี้มาดูมะเขือเทศพรีเมียมนะคะ เนี่ยค่ะ สวยไหมคะ มะเขือเทศพรีเมียมเนี่ยค่ะ มีที่ไปที่มายังไงคะ ซื้อมะเขือเทศเอามาปั่นใส่สตรอเบอรี่กินนะคะ หลังจากที่เธอทำคลิปทำมะเขือเทศปั่นกับสตรอเบอรี่แล้วนะคะ เธอก็ได้ต้นไม้ขึ้นมา เยอะแยะมากมายเลยค่ะ มะเขือเทศต้นนี้มาจากมะเขือเทศที่เราเอามาปั่นกับสตรอเบอรี่กินนะคะ มันเกิดต้นแล้วค่ะ อวบสวยต้นยาวด้วยค่ะ เนี่ยค่ะ ประมาณจากสองข้อมือแล้วพี่น้อง สองข้อมือนะคะ อันนี้ก็เลยมาถ่ายทำว่าความเป็นไปเป็นมาของ มะเขือเทศพรีเมียมเข้ามายังไงนะคะ อันนี้ก็มีหอมด้วยนะคะ เอามาปลูกใส่ด้วยกันค่ะ อันนี้เอามาจากข้างล่างที่ตัวเองทำคลิปก็คือเอาไปปลูกไว้ข้างล่าง แล้วก็แบ่งใส่กระถางมาบางส่วน มาดูแลไว้ในระเบียงซักล้างนะคะ ก็คือในห้องค่ะ เรามาดูความเป็นไปเป็นมาของ มะเขือเทศนี้นะคะว่าเธอเอามาปลูกยังไงค่ะ เขาโตแล้วค่ะ ก็เลยพาแฟนคลับมาดูมะเขือเทศนะคะ เราไปดู ที่ไปที่มาของมะเขือเทศนี้ได้เลยค่ะ อันนี้นะคะก็ล้างมะเขือเทศพรีเมียมเสร็จแล้วนะคะ ก็จะหาช้อนค่ะ มาเอาเมล็ดของเขาออกนะคะ เนี่ยค่ะ ขวดๆออกเลยนะคะ แล้วก็จะเอาเมล็ดเขาไปปลูก ส่วนเนื้อเราก็จะเป็นเอาไปปั่นเป็นน้ำมะเขือเทศกินนะคะ แต่วันนี้ก็จะผสมสตรอเบอรี่ผสมถั่วนะคะ ก็จะผ่าแบบนี้ค่ะ ก็ไม่ได้ล้างนะคะ เวลา ผ่าแล้วก็เอาเมล็ดของเขาออก ที่เอาไปปลูกนะคะ จะกินทั้งเมล็ดก็ได้นะคะ ส่วนตัวจะเอาเมล็ดไปปลูกเป็นต้นไม้อีกหนึ่งต้นค่ะ เนี่ยค่ะ ก็ได้โอเคแล้ว แล้วเราก็ลงไปปลูกกันเลย อันนี้คือดินนะคะ ดินผสมก็คือว่าเป็นดินที่ทำมาจากแกบนะคะ ก็ เนี่ยค่ะ ก็จะขวดแล้วก็ โรยเขาลงเลยนะคะ อันนี้คือทำเพื่อที่จะให้เขางอกต้น พอเขางอกต้นแล้วเราก็จะถอนต้นกล้านี้เอาไปใส่กระถางนะคะ ก็จะเอารวมกันเป็นกลุ่มก้อนไว้เนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะ ก็จะเทลงเลย คือแค่จะเพาะให้เขาเกิดเมล็ดแค่นั้นนะคะ ก็จะเทลง ดินตรงนี้ไว้ก่อน พอเขาเกิดแล้วก็จะถอนต้นเอาไปใส่กระถางนะคะ แล้วก็ขยายต่อให้เขาเกิดถี่ๆไปเลย ไม่เป็นไร เพราะว่า แบบนี้ค่ะ เวลาเขาเกิดเขาเกิดเยอะมากเลยนะคะ เนี่ยค่ะ เพราะว่าเมล็ดมันเยอะ อันนี้นะคะปลูกมะเขือเทศ มีพวกฟักทองแล้วก็มี ฟักนะคะ มีทั้งฟักทองมีทั้งฟักนะคะ เอามาปลูกในนี้ค่ะ มะเขือเทศค่ะ ก็รอลุ้นว่า เขาจะได้กินหรือเปล่า อันนี้ก็ใส่มะเขือเทศ ปลูกสะระแหน่ ปลูกหอม ไปนะคะ เนี่ยค่ะ ก็รอลุ้นค่ะ ว่าจะรอดหรือจะยังไง อันนี้ก็กำลังมี ต้นไม้เกิดนะคะ ปลูกหลายอย่างเหลือเกิน อันนี้น่าจะเป็น ซันเลดี้หรือเปล่าค่ะ เอาซันเลดี้มาปลูกด้วยค่ะ เราก็รอลุ้น ข้างใต้นี้มะเขือเทศนะคะ วันนี้ก็มืดค่ำแล้วค่ะ แต่ตัวเองก็ มาถ่าย แปลงผักที่ปลูกไป
นี่นะคะที่ปลูกมะเขือเทศไปค่ะ มันเป็นมะเขือเทศพรีเมียมนะคะ ก็คือจากที่เราเอาไป เขี่ยดินขึ้นแล้วก็ วางมันลง แล้วมันก็เกิดต้นกล้า พอเกิดต้นกล้าแล้วส่วนตัวก็ ปลูกใส่กล่องโฟมบางส่วนค่ะ แล้วก็ ตักเป็นหนึ่งเนี่ยนะคะ กระถางนี้มีสอง กระถางนี้มีหนึ่ง กระถางนี้ก็มีสองนะคะ ก็คือ ใส่กระถางเอาเข้ามาไว้ในระเบียงห้องด้วยค่ะ อันนี้ในครัวของเธอนะคะ ก็ข้างล่างก็ปลูกนะคะ แล้วก็เอามาบนห้องด้วยนะคะ เอามาไว้บนระเบียงซักล้างนะคะ ก็ทดลองดูค่ะ การเจริญเติบโต เอามาไว้ในห้องถามหาแสงแดดเหรอคะ แสงแดดมันก็จะมีแค่แสงสว่างค่ะ มันจะไม่ร้อนมากนะคะ เพราะว่า ตรงที่ตัวเองนั่งอยู่เนี่ยค่ะ มันก็เป็นร่ม การเจริญเติบโตของมะเขือเทศพรีเมียมนะคะ เขาก็สูงนะคะ อันนี้ปลูกหอมอยู่ในห้องด้วยนะคะ วิธีการให้ปุ๋ยทำยังไงก็คือหมัก ปุ๋ยขี้วัวนะคะ หมักปุ๋ยขี้วัวใส่จุลินทรีย์นะคะ แล้วก็ใส่น้ำตาลนะคะ แล้วก็เวลาเรา หมักไว้7วัน เวลาเราจะเอามาลดนะคะ เราก็เอามาผสมน้ำ1บัวนะคะ ตักมานิดเดียว แล้วก็เอามาลดต้นไม้ค่ะ เอามาไว้ในห้องนะคะ แบ่งส่วนหนึ่งที่เขาเจริญเติบโตแล้วนะคะ จากที่ผ่ามะเขือเทศพรีเมียมกิน แล้วก็แบ่งบางส่วนเอามาปลูกไว้ในห้องนะคะ เพราะว่าเราก็จะหาถาดพลาสติกมารองไว้อย่างเงี้ยค่ะ เพราะว่ามันปลูกในห้อง เวลารดน้ำมันเป็นกระถางถังเป็นรู น้ำก็จะไหลลงข้างล่าง เราก็จะทำให้ห้องเราไม่เลอะนะคะ ก็คือจะทดลองปลูกในระเบียงดูค่ะว่ามันจะได้กินผลหรือเปล่า ส่วนตัวค่ะหลงไหลในต้นไม้นะคะ ก็คือตั้งชื่อช่องว่าหมี YouTube ก็จะปลูกต้นไม้ทำอาหาร หรือชีวิตประจำวันของตัวเองค่ะ ให้แฟนคลับดูนะคะ อันนี้นะคะ พรวนดินยังไงนะคะ ก็ใช้ไม้จิ้มฟันค่ะ มาสับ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 เจาะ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 มันก็คือพรวนดินนะคะ ถ้าเอามาปลูกไว้ในห้องเราจะมีเวลาดูแลเขาอย่างเต็มที่ค่ะ บางครั้งนะคะ เราหุงข้าวก็เอาน้ำซาวข้าวค่ะซาวแล้วก็เทใส่นะคะ เขาก็อยู่ได้นะคะ ก็คือเจริญเติบโตดี แต่ส่วนมากที่เอาไว้ข้างนอกที่ไม่ใช่ในห้องนะคะ คือเอาไปปลูกข้างนอกค่ะ มันก็จะมีปัญหาก็คือว่ามีตั๊กแตนมากินต้นเขานะคะ ก็เลยแบ่งบางส่วนมาดูแลไว้ในห้องนะคะว่า เราก็มาติดตามดูนะคะว่าในระเบียงซักล้างค่ะ สามารถปลูกต้นมะเขือเทศได้หรือเปล่า ในนี้ตัวเองก็ทดลองปลูกมี พริกหวานมะเขือเทศ แล้วก็หอม แล้วก็กระเทียมนะคะ ปลูกอยู่ในระเบียงห้อง มันสามารถอยู่รอดได้นะคะ แล้วก็ผักเป็ดญี่ปุ่น มันสามารถทำกับข้าวได้ แล้วก็เจียวใส่ไข่ได้ มันโอเคมากเลยค่ะ วันนี้หมี YouTube ก็พอแค่นี้นะคะ ถ้าชอบยังไงก็อย่าลืมกดกริ่งติดตามให้ด้วยนะคะ ตั้งชื่อช่องว่าหมี YouTube ค่ะ เราจะดูไปพร้อมกันนะคะว่าพวกมะเขือเทศพริกหวาน เขาสามารถอยู่ในระเบียงซักล้างในห้องเล็กๆได้หรือเปล่านะคะ วันนี้ก็พอแค่นี้ค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย